สถานการณ์แม่ค้าที่บริเวณใต้สะพานหนองด่านนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ตอนนี้
เนาะ อ่าถ้าเทียบกับปีก่อนล่ะ รายได้ช่วงสงกรานต์เนี่ยวันละเท่าไหร่
สำหรับวันนี้เนาะถ้าเป็นเป็นปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ที่เราเคยทำมาตลอด สามสิบสอง ปีแล้วค่ะ ที่เราทำมาตลอด จะอยู่ที่วันนี้จะลูกค้าเยอะมาก จะได้ประมาณ
อ๋อ
สามถึงสี่หมื่นบาท
อืมแล้วปีนี้ล่ะ
ปีนี้ยังไม่ถึง สองพัน เลยค่ะ
โอ้
อืม ตอนนี้พวกเราก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะให้ช่วยแบบไหน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา คือตอนนี้เราขาดทุนย่อยยับมากเลย ไม่เหลืออะไรกันแล้ว
เห็น
สำหรับแม่ค้า
เห็นบางร้านก็เริ่มรื้อ
ค่ะ รื้อกัน ร้านที่เขาอยู่ไม่ได้ หรือว่าเขาไม่มีฐานลูกค้า เขาก็ต้องรื้อกลับ
อืม
ไม่มี ไม่มีลูกค้า
ก็ เดินหน้าต่อไม่ได้
เปิดเดินหน้าไม่ได้แล้ว
อืม แล้วเราได้พูดคุยกันไหมว่าหลังจากนี้ถ้ามันปัญหามันยังยืดเยื้ออยู่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกันต่อ
เรา เราได้พูดคุยกันค่ะ พวกแม่ค้าเนาะ เราได้พูดคุยกันแล้ว แล้ว พี่อะได้ไป ไป ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมมาแล้ว
อ่ะ
เราทำหนังสือยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรม แต่เขาก็อธิบายให้เราบอกว่านี่คือมันเป็นสารปนเปื้อนที่แก้ไขยาก ทาง ทางศูนย์ดำรงธรรมก็ยัง ยัง หาสาเหตุที่จะมาแก้ให้เรายังไม่ได้ คือบอกตรงๆว่าเขาก็ยังช่วยอะไรเราไม่ได้ เราก็ต้องกลับมามือเปล่า
อืม
เหมือนกัน
ถ้ามันมันถ้ามันสุดจะยื้อจริง
ค่ะ
ๆก็ต้องปิด ปิดร้าน
ต้องปิดต้องปิดร้าน เพราะตอนนี้ก็คือที่อยู่ไปเพราะว่าเราลงทุนแล้วก็ซื้อของอะไรเยอะ หากเราเอากลับไปมันก็เน่าอย่างเดียว
อืม
คืออยู่เพื่อได้วันละพันสองพันเราก็ยังได้ทุนเราคืนบ้างแต่
อืม
มันก็น้อยมากค่ะ เพราะลูกค้าไม่มาเลย
ถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราต้องปิดตัวไป คือเรามีอาชีพสำรองไหมหรือว่ายังไง
อ่า อย่าง อย่าง อย่างพี่เนี่ย บ้านพี่เปิด เปิดร้านอยู่ใกล้ๆ เราเป็นคนในชุมชนเนาะ
อ๋อ ครับ
ปกติก็เปิดร้าน ก็อาจจะต้องกลับไปทำที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนที่จะมาเปิดที่นี่ คือเราเจอปัญหาน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมบ้าน ร้านเราก็ปิดตัวไป ทีนี้เราก็หาเงินมาก้อนนึง เพื่อที่จะเอามาสร้างร้านที่นี่
อืม
ให้มันดีขึ้นมากับการดำรงชีวิตของครอบครัวเราประมาณนั้นนะคะ
ก็มาเจอปัญหานี้อีกเนาะ
ค่ะ เจอปัญหานี้อีกก็เลย <laughs> ทุนที่เอามาสร้างที่นี่คือเงิน หนึ่งหมื่นบาท
อ๋อ
<laughs> ที่ได้มา
เขา ก็ที่เขาช่วยเหลือมา
ค่ะ ที่เขาช่วยเหลือมา
อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เอามาเปิดร้าน สร้างร้านบางส่วน เราก็ไป ไป ไปเชื่อเข้ามาพวกเหล้าพวกเบียร์เราก็เชื่อเข้ามา
ครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ให้รอดอะค่ะ ตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้อยู่ให้รอด
ถ้าสมมุติว่ามันมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เราเราคิดว่าเราจะยื้อได้นานสุดได้ประมาณสักช่วง
อ๋อ นี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นาน แต่ว่าเราจะอยู่เพราะตอนนี้มันช่วงสงกรานต์เนาะ
ครับ
แล้วก็คิดว่าอาจจะมีคนหลงหลงมาสักโต๊ะสองโต๊ะประมาณนั้นนะคะ
อืม
คิดไว้แค่นี้ ตอนนี้
สัก ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาสูงสุดนี้ลูกค้าประมาณเท่าไหร่
อ่า ต้นเดือนจากก่อนที่จะมีข่าว
ครับ
อ่า ลูกค้าเราเยอะพอสมควรค่ะ ได้อยู่ประมาณวันก็สิบกว่าซุ้มอะไรก็ประมาณนั้นก็ได้
แล้วแล้วหลังจากมีข่าวเหรอ
หลังจากมีข่าว วัน วันแรกที่ อ่า มีข่าวขึ้นมา วันนั้นได้ สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้
<laughs> ตกไปเลยค่ะ
เยอะสุดนี่ได้เท่าไหร่
อ่า ที่นี่ของปีนี้ใช่ไหมคะ
เอ๊ะประมาณหลังจากมีข่าวเนี่ยเยอะสุดได้เท่าไหร่
อ่า หลัง หลังจากมีข่าวเยอะสุดก็ สามพัน กว่าบาท เยอะสุดค่ะ
อืม แต่ก็นานๆที
ค่ะ
โอเค
ไม่ไหวเลยพี่แพทองธาร ตัดแม่งกูเล่นกีฬามาแปดปี วันละ พันสอง ไอ้เหี้ยไปต่อยวันละสามร้อย ท่านกรณีที่แม่น้ำกกเนี่ยคือได้รับผลกระทบจากไอสารหนูเนี่ยคือทางจังหวัดหรือว่าหน่วยงานราชการเนี่ยมีการ ช่วยเหลืออะไรไหมบ้างไหมครับ
ผมพูดถึงพูดถึงต้นเหตุก่อนนะฮะว่าสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ ได้ออกมาเก็บ ตัวอย่างน้ำเพื่อไป ตรวจคุณภาพน้ำนะตั้งแต่เขตอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาเก็บที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผลก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนทราบว่าที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเกินค่ามาตรฐานไปค่อนข้างสูง ส่วนของเชียงรายเนี่ยเกินค่ามาตรฐานไปเล็กน้อย นะครับเมื่อเกินเล็กน้อยเนี่ยจังหวัดเชียงรายโดย ส่วนราชการต่างๆก็ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะก็บอกข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนทราบว่า คุณภาพน้ำ ในแม่น้ำกกโดยเฉพาะสารหนูเนี่ย มันเกินค่ามาตรฐานเล็กน้อยนะฮะเมื่อเกินเล็กน้อยสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือหนึ่งแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนไม่ควรสัมผัส หรือไม่ควรไปเล่นน้ำ หรืองดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำกกโดยตรง อันที่สองก็คือการตรวจคุณภาพน้ำที่ กิจกรรมต่างๆเอาไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคเช่น การประปาภูมิภาคของสำนักงานการประปาภูมิภาคเชียงราย นะครับก็มีการตรวจคุณภาพน้ำแล้วก็ยืนยันว่าน้ำที่ ผ่านการระบบการผลิตเป็นน้ำประปาเนี่ย ได้มาตรฐาน ในขณะเดียวกันประปาเทศบาลประปาอบต ประปาหมู่บ้านท้ายไป ตลอดลำน้ำกกเนี่ยคุณหมอท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ออกไปตรวจคุณภาพน้ำ แล้วก็ส่งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์หนึ่งทับหนึ่งจังหวัดเชียงรายเพราะด้วยความเป็นห่วงว่าพี่น้องประชาชนจะใช้น้ำ ประปาเหล่านี้ด้วยความปลอดภัยหรือเปล่าผลในเบื้องต้นก็คือว่าน้ำประปาทุกจุดที่เป็นประปา ของหมู่บ้านของเทศบาลเนี่ย ได้มาตรฐานคือสารหนูที่ อยู่ในอยู่ในตัวอย่างน้ำหลังจากผลิตประปาแล้วเนี่ย ไม่เกินค่ามาตรฐานอันนี้คือสิ่งที่พวกเราทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความปลอดภัย ใน อนาคตต่อไปก็คือว่า ศูนย์ สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งจังหวัดเชียงรายเนี่ย จะต้องมาเก็บตัวอย่างน้ำในตลอดแม่น้ำกกในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง คือต้องเก็บอย่างน้อยที่สุดควรเก็บทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็เก็บตลอดลำน้ำกก เพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นความ เรียกว่าเห็นความแนวโน้มว่าตกลงคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกเนี่ยมันจะดีขึ้น หรือมันจะมีทิศทางที่แย่ลง แล้วจุดไหนบ้างที่วิกฤตจุดไหนบ้างที่ไม่วิกฤตรวมถึงแม่น้ำสายด้วยนะฮะที่เราได้ขอความร่วมมือไป ในขณะเดียวกันเราได้ขอความร่วมมือกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กรุณา ช่วยสนับสนุนการหาสาเหตุ ของการที่มีสารหนูปนเปื้อนลงมาในแม่น้ำกก เราเนี่ยหาสาเหตุได้ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แต่นอกจังหวัดเชียงรายเนี่ย มันจะต้องเป็นหน้าที่ของ กรมควบคุมมลพิษที่จะต้องช่วยเราหาสาเหตุอันนี้คือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น ความห่วงใยที่พวกเราไม่อยากให้พี่น้องคนเชียงรายเนี่ย ต้องได้รับผลกระทบจากการที่สัมผัสหรือลงไปเล่นน้ำ ที่มีสารหนูปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานครับ
ท่านผู้ว่าครับในอนาคตจะมีการตรวจสุขภาพสุ่มแปลว่าสุ่มตรวจก็ได้สุ่มตรวจสุขภาพหรือตรวจเลือดของ ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในริมริมริมแม่น้ำกกเนี่ย
ครับคือวันนี้ ท่านประมงจังหวัดเองก็ไปตรวจ คุณภาพตรวจสตรวจสัตว์น้ำ แล้วก็ในเบื้องต้นผลของการตรวจ ตรวจสัตว์น้ำเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าในประเด็นเรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชนวันนี้ เราให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ที่อยู่ในพื้นที่ตลอดลำน้ำกกทั้งสายเลยเนี่ย เป็นศูนย์รับแจ้งกรณีพี่น้องประชาชนมีอาการไม่ปกติ จะเป็นผดผื่นคันจะเป็นผื่นจะเป็นผิวหนังที่ไม่ปกติ หรือจะเป็นเรื่องสุขภาพที่พี่น้องกังวลคิดว่าจะมาจากสารหนูกรณีที่พี่น้องกังวลใจเนี่ยสามารถไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตลอดลำน้ำกกนะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เป็น ผู้ดูแลนะเราก็จะรับแล้วก็ จะทำตามที่ พี่น้องสื่อมวลชนให้ความกังวลคือเมื่อเห็นความไม่ปกติก็จะมีการตรวจสุขภาพพี่น้องประชาชนต่อไป
ท่านท่านครับพอดีมันมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนได้รับผลกระทบเราจะมีแนวทางช่วยเหลือหรือแบบแบบว่าเชิญชวน นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว
ก็ตราบใดที่ตราบใดที่แม่น้ำกกยังมีค่า สารหนูเกินมาตรฐานโดยผลของ สำนักงานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานส่งเสริมสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่ ตราบใดที่ผลยังอยู่ในเกณฑ์เกินมาตรฐานเรามีหน้าที่เตือนพี่น้องประชาชน เมื่อใดที่ สารหนู หรือสารอื่นๆไม่ปนเปื้อนแล้วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เราจะรีบบอกพี่น้องประชาชน นั่นคือหน้าที่ของพวกเราทุกคนครับ